สวัสดีครับ วันนี้ RK ทัวร์จะพานักท่องเที่ยวชาวไทยไปช้อปปิ้งสินค้าของฝากกลับบ้านที่เมืองไทยกันที่ตลาดฮาน ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งและก็ตลาดที่เก่าแก่ใหญ่ที่สุดของเมืองดานังประเทศเวียดนามกันนะครับ ซึ่งตลาดแห่งนี้สาวๆชอบไปซื้อชุดอ๋าวหญ่ายนะครับ ซึ่งเป็นชุดแต่งกายประจำชาติของสาวเวียดนาม หากได้สวมใส่ชุดอ๋าวหญ่ายไปถ่ายรูปในบรรยากาศของการท่องเที่ยวในเวียดนามแล้วจะเข้ากันมากนะครับ ก็จะทำให้คนที่ถ่ายได้สวยเป็นพิเศษ ซึ่งอ๋าวหญ่ายในตลาดฮานเป็นชุดเสื้อผ้าที่มีสีสันค่อนข้างจะสดใส ถ้าเราเลือกชุดที่รัดรูปสักหน่อย ถ่ายรูปแล้วจะสวยมากนะครับ ที่สำคัญชุดอ๋าวหญ่ายในตลาดฮานราคาค่อนข้างจะถูกมาก ราคาเริ่มต้นที่ชุดละ 200 กว่าบาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งในการเที่ยวที่เวียดนามมากเลยทีเดียว สิ่งที่น่าสนุกของการไปช้อปปิ้งที่ตลาดฮานคือ แม่ค้าส่วนใหญ่จะพูดภาษาไทยได้ในระดับที่ซื้อขายกันได้รู้เรื่องสบายๆ เราสามารถเจรจาต่อรองราคาค่าสินค้ากันได้อย่างสนุกสนาน คนที่ต่อราคาเก่งๆ ก็สามารถต่อราคาได้เกินครึ่งของราคาที่บอกขายก็มี ในการต่อราคานอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สินค้าที่ถูกใจในราคาที่เหมาะสมแล้ว ก็ยังได้สนุกกับการเรียนรู้วัฒนธรรมการซื้อขายของชาวเวียดนามไปด้วย การไปเที่ยวและเลือกซื้อสินค้าที่ตลาดฮานเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดหากได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เมืองดานัง จะซื้อหรือไม่ซื้อสินค้าก็ไม่เป็นไร แค่ได้เห็นเพื่อนๆสนุกกับการต่อรองราคาค่าสินค้าก็สนุกสนานเพลิดเพลิน แต่ก็มีกฎเหล็กอยู่ว่าถ้าเราต่อราคาได้แล้วก็ต้องซื้อสินค้าเท่านั้นเอง หากสนใจไปเที่ยวเวียดนามกับเรานะครับ เดินทางแบบสบายๆ เน้นประสบการณ์สุดประทับใจ โดยเฉพาะไปเที่ยวบานาฮิล ดานังเวและฮอยอัน โปรแกรม 4 วัน 3 คืน ซึ่งเป็นหนึ่งในทริปโปรแกรมที่ดีที่สุดของการพาเที่ยวประเทศเวียดนาม เราเน้นเดินทางกันแบบสบายๆ สไตล์ VIP เน้นเที่ยวสนุกนะครับ พาไปเลือกกินอาหารอร่อย แล้วก็เลือกที่พักแบบนอนสบายๆ ในโรงแรมระดับ 4-5 ดาวกันเลยทีเดียว ระหว่างการเดินทางในประเทศเวียดนาม เราก็มีหัวหน้าไกด์คนไทยไปอำนวยความสะดวกให้ตลอดโปรแกรม แม้แต่คนที่ไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศมาก่อน ก็สามารถไปเที่ยวกับเราได้แบบสบายๆ โดยเฉพาะการเดินทางไปเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นที่บรรยากาศดีที่สุด ราคาอาจจะสูงหน่อย แต่รับประกันได้ว่าประทับใจกว่ากันเยอะแน่นอนนะครับ กับการไปเที่ยวในฤดูกาลปกติ ถ้าสนใจไปเที่ยวประเทศเวียดนาม ก็สามารถดูรายละเอียดตารางการเดินทาง รวมทั้งโปรแกรมการท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าสนใจได้ที่ www.rkatour.com หรือสามารถโทรไปขอข้อมูลเพิ่มเติมโดยตรงก็ได้นะครับ ที่โทร 084 625 9929 แล้วก็หวังว่าเราคงได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันในเร็ววันนี้นะครับ สวัสดีครับ